ราคาน้ำมันแพงทำไมถึงกระทบชีวิตเราขนาดนี้ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ราคาน้ำมันล่าสุดของปตท.และบางจากประจำวันที่ 22 ตุลาคม 2568 กันครับ เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่ส่งผลถึงค่าครองชีพของเราทุกคนโดยตรง ก่อนอื่นต้องบอกข่าวดีก่อนครับ ราคาน้ำมันวันนี้ 22 ตุลาคม 68 ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ หลังจากที่เมื่อวานนี้ 21 ตุลาคม 68 ทั้งปตท.อ.และบางจาก BCP ได้ประกาศปรับลดราคาน้ำมันเบนซิน และแก๊สโซฮอล์ลง 30 สตางค์ต่อลิตร และน้ำมันดีเซลลดลง 50 สตางค์ต่อลิตรครับ เหตุผลของการปรับลดราคาน้ำมันในครั้งนี้มาจากหลายปัจจัย เช่น สถานการณ์ราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ผันผวน รวมถึงนโยบายของภาครัฐ ที่ต้องการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนแต่ตรงนี้แหละที่เริ่มมีประเด็นให้ถกเถียงกัน เพราะบางคนมองว่าการปรับลดราคายังน้อยเกินไปเมื่อเทียบกับราคาน้ำมันที่เคยสูงขึ้นไปก่อนหน้านี้แล้ว เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ เอาล่ะครับมาดูกันที่ราคาน้ำมันขายปลีกในพื้นที่กรุงเทพยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องถิ่น ณ วันที่ 22 ตุลาคม 2568 กันครับ กลุ่มน้ำมันดีเซล ปตท. โออาเซล ซุปเปอร์พาวเวอร์ดีเซล 43.44 บาทต่อลิตร ดีเซล 30.94 บาทต่อลิตร บางจาก ไฮพรีเมียมดีเซล S 45.64 บาทต่อลิตร ไฮดีเซล S 30.94 บาทต่อลิตร ข้อควรรู้ ราคาน้ำมันดีเซลที่เราเห็นกันนี้มีหลายเกรดหลายชื่อเรียก ซึ่งแต่ละเกรดก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันเล็กน้อย เช่นปริมาณกำมะถันที่น้อยกว่าหรือมีสารเติมแต่งพิเศษที่ช่วยให้เครื่องยนต์สะอาดขึ้น แต่โดยรวมแล้วก็คือ น้ำมันดีเซลที่เราใช้กันอยู่นั่นเองครับ สำหรับใครที่อยากจะตรวจสอบราคาน้ำมันขายปลีกในเขตกรุงเทพ และปริมณฑลของปตท. OR แบบละเอียดสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของปตท.โดยตรงเลยครับ https://www.pttor.com/new/oil-price และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป ราคาน้ำมันที่เราเห็นนี้เป็นราคาที่ยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องถิ่น นะครับ ซึ่งภาษีส่วนนี้จะถูกนำไปใช้ในการพัฒนาท้องถิ่นต่างๆนั่นเอง คำถามชวนคิด คุณคิดว่าราคาน้ำมันในปัจจุบันนี้เหมาะสมแล้ว หรือไม่ รัฐบาลควรมีมาตรการอะไรเพิ่มเติม เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้กับประชาชน และที่สำคัญที่สุดคุณคิดว่าเราทุกคนจะสามารถช่วยกันประหยัดพลังงานได้อย่างไรบ้าง ลองมาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ